แต้มแรก มาเด้อขวัญเอ๋ย อู้หนูใหญ่ปะ เห็นตาหาง หลังนั้นติดแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมหมานมาอีกหนึ่งเต้ เจ้าบ่วงหลังนี่เสียนี่ห้อยมุนอยู่ไอ้ มันคือมันนั่นซะเนาะแต่ว่าห้อยมุนอยู่ ลากไปใส่ปะ อู้นี่เห็นแล้ว ถึกถึกนี่ หนูใหญ่รุ่นกลับครับนี่เฮ้ย เฮ้ยกลับหายครับ กลับหายพี่น้อง นี่ครับใส่ กลับหายเสียบตึงตึง ตึงตึงโอ้ผีเรียบร้อยครับ กลับหาย รุ่นเบิ่ง นี่ครับโอ้ยเรียบร้อย กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องครับผมเมื่อนี้ก็ พบกันอีกคือเก่าครับผมช่วงปลายฤดูกาลกับช่องชีวิตชนบทนะครับมื่อนี้ก็พามาหา ล่าหนูนอนคืนครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมงครึ่งครับ มาหายากๆจักหน่อยตอนนี้ก็ เริ่มแยกย้ายกันแล้ว ผมก็มาพอจุดหนึ่งครับพอมีร่องรอยนิดนึง เดี๋ยวก็สิขอตัวใส่เบิ่งก่อนนะครับ มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเจิม บ่วงดีครับยี่สิบลัง หัวก็เฮ็ดมาใส่เบิ่งเนาะครับบ่เคยใส่จักเทื่อ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาลองกันครับสิมานบ่บ่วงดีด จุดนี้ครับพี่น้องน่าสนใจครับนี่ หนูแล่นผ่านไปนี่เนาะ แต่ว่าห้อยทรงสีเก่าๆเลยพี่น้อง นี่ยังหนูบ่หนอเพราะสงสัยเนี่ยครับ แต่ก็บ่มีห้อยหมายด้วยครับแต่ว่า มีอันห้อยเขายายเขายิ่งอยู่ บ่รู้หนูสิยังบ่เดี๋ยวผมลองใส่เบิ่งนะจุดนี้ นี่ <coughs> เขามีแผนสำรองครับพี่น้อง ผมเอา กับเหล็กกับเหยื่อห้ำมานะครับ เดี๋ยว กันตายครับพี่น้องครับว่าย่ำละลายยังสี่หนู หนูมัน บ่ค่อยมีแนวกินนะครับน่าสิได้ผลเดี๋ยวมาลองเบิ่งครับ เบิ่งทางหนูครับพี่น้อง ฟองอลัด แต่ว่าคว้างมันใหญ่ๆน่าสิ คว้างใหญ่ๆเป็นแปลนนี่สิหนูหน่อยครับแต่เก่า เอาสิใส่ครับพยายามหาหม่องใส่ปองแคบๆครับ
นี่ครับใส่แก็บๆสูงๆเนี่ยจังน้อยเนาะ นี่แหละ ไปครับพี่น้องตอนนี้ ได้เวลา ประมาณทุ่มหนึ่งครับเดี๋ยวผมพาออกไปหายามเนาะ นี่ ตัวนี้เป็นไม้ป้าอ้อยครับ ใส่ไปสองหลังเป็นจังได เงียบๆอยู่ครับ ว่ามันถือละพุ่น กินยุดๆแล้วเอ้ย เตรียมแรก มาดูขวัญเอ้ย อู้หนูใหญ่ปะ กินตะหัง โอ้ใส่ไปใส่ปะอู้ใส่นี่แหละ อีกครั้งหนึ่ง ใหญ่ คักละตัวนี้เอา เก็บก่อน ยามแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้เกิดมันบ่แล้วแรงครับนี่ได้มาเตรียมหนึ่ง เตรียม สีไข่ๆ พอดีละ ได้ขัวเลี้ยงครับเกือบมันบ่แล้วแรงเนาะ มาถือไอ้จุดค้างห้วยเลาะๆสุดท้ายพอดี แต่ว่าก็ยังยามบ่วง ถ้าผมได้ใส่บ่วงมาหลายเนาะมื้อนี้ เอาเดี๋ยวไปเฮ็ด กินแรงน้ำกันครับเดี๋ยวจังมา ลุ่นกันไหมแต่ว่าแห่ง จุดหนึ่งที่อันผมยามที่แรกๆนั่น มีหนูถืออยู่ครับ ตาเพิ่นเอามาให้เนาะถือบ่วงดีด ก็เลยบ่มีช็อตให้เบิ่งครับเป็นอัน รอบแรกนี่ได้หนูมาสองแต้มแล้วนะครับ ใครแน่ครับผม พอได้แล้วแรง
หอยมันบ่สวยดอกมาบ่แค่มัดมัน หัวดวดมันอยู่
ไปเลยเดี๋ยวน้ำมันก็ออก
กับตัวหมูหอยจริงตัวหมูหอยบ้าจะได้ห้ามเลย
น้ำในหัวมันบ่ตา
ก็อยากจะสุดตรงนี้ไปแล้วไปทางห้างไหนมันฟังกินแท้
โอ้ผ่านบ่วงไปแล้ว ข้างหน้าเป็นได
เฮ็ดดูที่บ่
ผ่าน ผ่านหลังนั่นหลังนี้
บ้านอยู่บ่
ผ่านหลังหนึ่ง
เขาก็บ่แจ้งให้ออกกลับมามันถือ
แต่งอยู่มาเบิ่งหลังนี้ก็โอ้หลังนี้ก็ผ่าน
บ้านบ่
ผ่านไปแล้ว
เอ้า ไม่ไหวบ่
หนูน้อยหม้องนี้ไอ้ต้อมเราใส่ถือไปแล้วเนาะ สิแต่งอยู่แต่ว่าสิมาเบิ่งก่อนน่ะนะ อันนี้บ่
มันผ่านแล้วมันต้องมาถือตั้งนานเลยเนาะ
หม้องนี้บ่ผ่าน เอ้ามานี่คือบ่พันพันแต่อยู่หันโอ้นี่เด้ตา ถือแล้วเนี่ย
คือเรา
อืมนี่แหละ
ผู้ที่ตัวเขาเนี่ย
หนูพุก เนี่ย
อ๋อ
ซ้ำนี่ละ
หลังตัวนี้ดังผ่านมา
ครับ หนุนพันสองหลังมาถือหลังนี่ละเอา เก็บ รอบสองมาแล้วครับแต้มหนึ่ง เราไปลุ้นกันต่อครับสิมีแต้มอีกบ่ มีจุดนี่แหละครับเป็นตะถึก บ่รู้สิมีหนูจักตัวนะ ยังบ่ผ่าน หลังนั้นติดแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมหมานมาอีกหนึ่งแต้มโอ้แต่ว่าหมองนี้มีแตะนาม เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันครับ นี่ครับจุดนี้ แต้มที่สองเนาะ ความงามขนาดนี้เป็น จุดที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับตอนใส่ ขออนุญาตเก็บกันครับแต้มที่สองมันๆครับรอบสองเนาะครับเป็นสี่แต้มแล้วครับหนูพุก เออ ได้ตืมมาสองแต้มกับมีแห้งยาวๆบาทหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ผมได้ใส่บ่วงบ่หลายครับได้ใส่บ่วงประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ปกติผมจะได้ใส่หลายกว่านี้ ก็ถือว่าไข่แน่ละครับ ได้เพิ่มมาอีกสองเป็นสี่แต้มนะครับมื้อนี้หนูพุกเข้า เดี๋ยวเราเบิ่งจุดนี้ครับ จุดนี้ จุดสุดท้ายครับเป็นไม้ป้าอ้อยครับพี่น้องครับ จุดนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันสิมีผลงานบ่ จุดนี้ใส่หลายอยู่ครับ ห้อยหนูกัดหลายแต่ว่าก็ เป็นห้อยบ่ได้ไหม้คักนะครับเป็นห้อยเก่าเนี่ยเพราะว่านี่ ห้อยเป็นทางยิ่งครับแล้วก็มีห้อยใส่บ่วงพร้อม เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งสิมีแต้มบ่ แต่ว่าแง่งเบิ่งสิกับมิดซีรีอยู่ โอ้มิดซีรีเลยครับ <laughs> แง่งหลังใดก็มิดอิ่มซิม เอาเดี๋ยวคันมีผลงานเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเด้อ เพราะว่ามันหลายนะครับ ปลาอ่อย มีจัด พลาดหลังเดียวเหลวเลยแย่งไปใช้กัดมิดอิ่มซิม <laughs> โอ้เดี๋ยวไปลุ้นรอบสองทางเก่าพุ่นละ โอ้จุดนี้ไหมพี่น้อง กลับไป พี่ไหมลากมาพี่ไหม ใส่อยู่ข้างล่างลากขึ้นมาข้างเทิง เจ้า หนูไปใส่ทะเล โอ้ลากมาปานนี่ไหม ว้าโธ่ คุณน่ะ ลากขึ้นมาพี่ไหม โอ้ไม่หนู โอ้ เสียดายแท้ ลากขึ้นมานี่นี่บ่ธรรมดาเลยนี่ เดี๋ยวใส่ไปอีกครับเผื่อมันมีตัวอีกเนาะ จุดสุดท้ายครับพี่น้อง จุดนี้เขาได้ไปตัวหนึ่งแล้วเบิ่ง เขาสิได้ไปอีกจักแต้มวะครับรอบนี้ยังบ่ได้จักตัวเลยเนาะ อืมว่ามันกินฟางน้ำ
โอ้ขาดอะไรอยู่ห้อยมันมากินนั่น ผักเกษตรน้ำมันใส่
เออ โอ้ยผ่านบ่วงไปอีกแล้ววะ
มันเป็นเลย
ผ่านเบิดเลยนี่
นั่นละตัวนั่นละตัวนั่นเห็นหมดยังไง
มันมีอยู่หลังหนึ่งกับอยู่พุ่นละ
เอาไปนั่นด้วย
เดี๋ยวยามเบิ่งกัน จังมาแต่ง โอ้ของเก่านี่กับผ่านคือเก่าว่ะ นี่บ่ผ่าน ว่ามันเข่ากองเข่าบ่เนาะ
เออคืออยู่ของเขาได้
เออนี่กินเข่าไปกับบลันนี่อืมมีหัวฉี่ใหม่ๆนะโอ้ แม่นอีหลี
แม่นย่างไฟมาเห็นแต่ตา
กับบลัน
มันน่าจะนั่งกินเนาะ
เออนี่มันจกกินเข่านี่
เดี๋ยวมาเห็นหนูมันคือจะไม่ดูทันทีแสดงว่ามัน มันก็เลยอยู่มันบ่
เออ
ก็เลยบ่หนี
เอา บ่วงหลังหนีไปใช่ปะ
ถูกแล้ว
ใช่ไปหนีหน้านี่ เนี่ยทางลง
โอ้ยนี่บ่ใส่บ่วง
ในทางลงไหมแต่ว่าห้อยหมุนแน่อยู่ดิ กลับโบราณไม่จกเขากินไปเครื่องหนึ่งบุเจ้าโบราณ เจ้าบ่วงหลังนี่เสียนี่ห้อยหมุนอยู่ไอ้ มันคือมันนั่นซะเนาะแต่ว่าห้อยหมุนอยู่
เห็นอยู่เครื่องนี่แหละ
ลากไปใส่วะ โอ้นี่เห็นแล้ว
ถือว่า
ถึกถึกนี่ หนูไง สีแม่นตัวนี้คือไดนี่
เออ
ก็ กินเข่ากับขี่ก้อนใหญ่คือกันนี่เดี๋ยว
เออ
ขอเก็บบ่วงเก็บหนูกันครับนี่โอ้ตัวบักใหญ่เลย
มันเก่าเลยวะ
สรุปว่า รอบ สุดท้าย รอบที่สองของเฮานะครับ คืนนี้ก็ได้เติมมาอีกแต้มหนึ่งครับผม เป็นแต้มใหญ่ครับแต่ว่าเสียดายแต่มัน ตุยเรียบร้อยนะครับผมหนูใหญ่ ถือบ่วง ก็เป็นห้าแต้มครับสำหรับคืนนี้ก็ถือว่า ใครแน่ครับถือว่ามีความหมานอยู่เพราะว่า ช่วงนี้หนูหายากครับหนูลงห้วยหายากบ่พอถือยากอีกต่างหากครับหนูยามนี่ จุดนี้ได้ไปสองตัวครับได้หนูใหญ่สองตัว แต่หนูติดบ่วงนั่นก็อยู่ข้างๆกันล่ะครับกับกับ แต่ว่ามันตุยไปแล้วก็อาจจะเป็นคนละตัวครับเพราะว่าเพิ่นเห็นเมื่อกี้เนาะ เฮาก็ใส่ไว้คือเก่าเดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้าครับ ถ้ามีก็อาจจะมีผลงานให้ได้ชม สำหรับคืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปนอนกัน จังมาลุ้นนำกันตอนเช้าครับผม
ไปแล้วครับบัดนี้ ยามบ่วงยามเช้า อากาศกำลังเย็นเย็น ไปลุ้นครับเช้านี้สิมีผลงานบ่ เมื่อคืนได้มาห้าแต้มเนาะเดี๋ยวรอชมตอนเช้าสิมีแต้มเพิ่มบ่ จุดแรกเฮาข้างป่าอ้อยครับแต่ว่าเมื่อคืนนี่ผม ยามมันบ่ผ่านจักหลังเลยเนาะ หนูมัน บ่รู้ว่ามันสิ ยังบ่เพราะว่าห้อยเขา ยายเขายิง แต่ผมว่ามันยังอยู่ดอกก่อนผมสิใส่ มันแฮ่งอาจสิถึกยากจักหน่อยหนึ่งครับ สองหลังนี่ นี่มันมีห้อยกัดอ้อยใหม่อยู่นี่อยู่ น่าจะยังอยู่แต่อาจสิถืกยากมันรกเนาะพี่น้อง เอาละนี่ละ จุดนี้ เงียบครับ คุณครับซื้อคุณ ขวยมันอยู่ เอาเดี๋ยว ไปลุ้นนำกันเลยครับเนี่ย คันนี้มัน พวกขาพวกขาแล้วนี่มิด ผมมาเลย เนี่ยมันกัดอ้อยลมไป เดี๋ยวเอาบ่วง ใส่ขาวอักลากครับพี่น้อง มาให้ผมแต่ว่าเงียบกิ๊บเลย บ่วงยังคือเก่าเลย โอ้จุดแรกเขาน่าจะแห้วแล้วครับนี่ เอาขออนุญาตกู้บ่วงกันครับ จุดนี้ครับผม เมื่อคืนนี่ลั่นไปรอบนึงเศร้ามากครับหายครับนี่ ครับหาย
หลุนบึก นี่ครับโอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เป็นเตรียมครับ <coughs> เพียนสำรองเฮา นี่ครับ ขออนุญาตเก็บกัน เนี่ยครับใครเนี่ย ได้เตรียมมาเตรียมหนึ่งนะครับแต้มที่หกเฮ้าเช้านี้แต้มแรกเข้ามาแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ เฮ้ยผมนึกว่าสิเบิดโตแล้วเพราะมื้อคืนกะ <coughs> ถือบ่วงเฮาอยู่นี่แหละเนาะครับอยู่ใกล้ๆกัน มื้อคืนถือบ่วงดีดอยู่นี่ครับแต่ว่าตาเพิ่นเอาไปให้นะครับ เช้ามามาถือตรงนี้อีก แสดงว่าอาจจะมีหนูอีกครับเพราะว่ามันลั่นไปเทียหนึ่งแล้วเนาะครับเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนลั่นบ่ถือครับ เช้ามาลั่นถืออีก เดี๋ยวเราลุ้นไปอีกสิมีแต้มบ่ ตรงนี้กลับอีกหลังนึงครับ กลับลั่นครับกลับลั่น กลับลั่นครับนี่ กลับไป เขาป่าครับมีตัวบ่ โอ้ยลั่นเป่า โอ้ได้ตะขา โอ้หนูพุกครับนี่ขาหนูพุก เอ้า มันสิอยู่อยู่บ่วะ เดี๋ยวลองหาเบิ่งครับนี่โอ้ยถือขา หนูหลายตัวอยู่ตัวนี้แหม น่าสิมีแนวเอาไปกินครับเพราะว่า ได้ตะขาเนาะครับอาจจะเป็นจอนฟ้อนก็ได้ เพราะว่าปกติหนูถ้ามันถือ ในจังสันมันบ่น่าจะขาดเองเนาะ ขามันขาด เอ้า เดี๋ยวเราจังไปลุ้น จุดไหมครับถืออยู่ กลับนี่ก็แสดงว่าได้ผลงานอยู่ครับ เดี๋ยวเราจังไปลุ้นต่ออาจสิพอได้ลุ้นอยู่ครับถ้าเป็นแบบนี้เนาะ บ่วงซิ่งเฮา ยามจนเบิดแล้วครับ แต่ว่าหั่ง บ่มีแต้มนะครับเลยบ่มีช็อตให้เบิ่งเลย มีตั้งแต่ไอ้แต้มตั้งแต่มื้อคืนแต่ว่าผม บ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าตาเพิ่นเอามาให้เอาเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับ เอาไปลุ้นจุดต่อไป สิมีโตบ่ ผมนี่ให้เบิ่งไม้ครับนี่ไม้มันเป็นแบบนี้ครับ เพิ่นเอาไม้ มาลงแล้วหนูมันอยู่ไต่จังซี่ ใส่บ่วงมันถือกยากครับนี่แต่ว่าคันเอากลับมาใหญ่นี่มีโอกาสได้แต้มครับ เพราะช่วงนี้หนูมัน เริ่มเข้ากองเขาแล้วนะครับมันหลายแล้ว เมื่อกี้ก็ มันมีแต่ห้อยขวดอยู่ไต่หญ้านะครับกินน้อยค่าแต่ว่า บ่วงนี่แทบสิบ่มาต่ำเลยครับ ขนาดจุดไอ้ ให้น้านั่นผมใส่บ่วงไว้ บักหลายมันก็ยังบ่ต่ำครับพี่น้อง ให้หน้าขนาดมันเป็นตะถือง่ายๆแต่ว่าบัดไปถือกลับฮอดสองหลังครับใส่สองหลังกับลั่นสองหลัง เดี๋ยวเฮามา เบิ่งไอ้โตฟังหวยนี่ครับ เมื่อคืนเฮาได้ไปสองแต้มนะครับ หนูใหญ่เนาะไปลุ้นน้ำกันเลย เดี๋ยวเบิ่งกลับหม่องนี้ก่อน ตรงนี้ผมก็ใส่กำไปหลังนึงครับ ถ้าเมื่อคืนนี่มันมีหนูทองขาวมากวนนะครับ ไม่รู้หนูผูกสีมาป่ะ โอ้ถึงหนูทองขาวอีดีครับ นี่ ลาก กลับเข้าไปแล้วครับ ขออนุญาตเก็บกัน อยู่ในไหนคุณครับกล่องบ่โฟกัส พูดครับเห็นปะ เดี๋ยวเก็บแต้มกันครับผม จุด ฟังหวยนี่เนาะครับ ไอ้ที่เฮาได้ไปสองแต้มนี่ครับถือแต่อยู่ฟังหวยเลยใส่บ่วงไว้แค่สี่หาหลังครับ จะมีกลับหลังนึงเนาะไอ้เพิ่นว่ามีหนูเข่ากลับอยู่แต่เมื่อคืนมันยังบ่ถือครับเดี๋ยวเช้านี้เฮาไปลุ้นน้ำกัน นี่แหละครับ จุดนี้เมื่อคืนมากับพานอยู่เนาะครับ โอ้เช้ามา เช้ามาบ่พานครับพี่น้อง เช้ามาบ่วงอยู่คือเก่า เบิ่งข้างในกัน นี่ครับหนูมันสิมักเลียนลงมากินไอ้ผักเกษตรน้ำนะครับผักเกษตรผักบุ้ง นี่ครับนี่ มีแต้มบ่หลังนี้ก็ บ่ติด รุ่นกลับครับนี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลับหายครับ กลับหายพี่น้อง นี่ครับใส่ กลับหายเสียบตึงตึง ตึงโอ้ผีเรียบร้อยครับ ผีเรียบร้อยอืม นี่ครับนี่ใส่ไปนี่แล้วครับ ขึ้นไอเป็นว่า นี่ เรียบร้อยครับโอ้ใส่ไงครับนี่หนู เอาขออนุญาตเก็บก่อนครับนี่ ติดอีหลีเพราะว่าหนูคนละโตนะครับ เพราะว่าไอ้เมื่อคืนนี่มันถือหลังนี่ครับติดบ่วง แต่ว่าไอ้เพิ่นว่ามันยังมีหนูเข่ากองเข่าอยู่ครับเนี่ย เอามันมาแล้วครับผม แต้มที่ เจ็ดนะครับ แต้มที่เจ็ดของผมละนี่ เสียดายนะครับขาดไอ้ขาขาดไปตัวหนึ่ง เอาเก็บแต้มกันครับ ไปครับไม้ต่อไปเป็นไม้ป้าอ้อยนะครับ ไม้ป้าอ้อยนี่ใช้หลายครับแต่ว่าน่าจะถือยากแต่ว่าผมมี กับพี่สองหลังบลูมันสีเข่าปะเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันครับ จ้ะถ้ามีผลงานเดี๋ยวผมถ่ายเบิ้งเด้อเพราะว่าบ่วงหลายเตี๋ยวครับ เดี๋ยวฝากเก็บนะครับมีอีกจุดหนึ่งจุดที่เราได้สองตัวมาขึ้น บ่รู้ว่าสีย่างโตปะเดี๋ยวเราจังไปลุ้นอีกเทียหนึ่ง เอาขออนุญาตเก็บบ่วงกันครับ ครับ ไม้ปลามันหกนะครับนี่บ่วงก็ติ่งเลยไม่มีผ่านบ่วงเลย เมื่อคืนก็เขามายามรอบหนึ่งครับ อ้าวหนูว่า บ่ค่อยมีอาการนะครับผมก็เลย บ่เข้ามากวนมันเดี๋ยวเที่ยวรอบเสาร์มันถือครับเอา เก็บบ่วงกันครับผม เสาร์มามันกัดหม่องเก่าเลยนี่ มันบ่ยอมไปถือบ่วงเลยครับกลับกับบ่เขาเนาะ มากินอ้อยหม่องเก่าเซ้ย หนูมัน สลาดครับหม่องนี้ ใส่กลับไว้หันครับเนี่ย บ่เข้ากลับเลยนี่มากินอ้อยเสย จุดนี้ครับกลับอีกหลัง อันนี้คือพวกเขาครับนี่ เฮ้ย เอาเดี๋ยวกูต่อครับ ผมมาลุ้นกลับนี่แหละวานสิถือกลับบ่ถือครับ ไปเฮาของสุดท้ายแล้วอยู่ดีโอ้ใส่สิบหลังหนึ่งสิบนี่แหละ กุ้งจุ้งกุ้งจุ้งมา
โอ้โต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 
ผ่านบ่วงอยู่วะผ่านไปเบิดเลยวะ
ว้ายเรียบร้อยแล้วหลังอุ่นครับ
สูตรเก่าอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ผ่านสอง
หลังเจดี
โอ้ยให้มันตายเถอะ
เรียบร้อย
หนึ่ง โอ้แสดงว่าย่างหนูอยู่เจ้าบ่ถือว่ะ เอ้า คือหยาตีนคอแคกอยู่ เห็นบ่ อ่ะหยาตีนอยู่ว่างั้นนี่ เห็นแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเห็นตะดักกูสู้อยู่โอ้ยว่าอยู่หยาตีนแล้วหนูไปใส่ นี่ครับเรียบร้อย นี่นะครับเห็นตัวหนูบ่ หยาบังกล่อง นี่ครับนี่ โอ้หมับเรียบร้อยวะโอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่ บ่ทันหมับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บหนูก่อนครับ มาอีกแต้มหนึ่งอีหลีโอ้ยมาแล้ว แต้มที่แปดเก่าถุงเรียบแล้วเรียบร้อยครับนี่ตัวสีไข่ๆอยู่ครับพี่น้อง มานมาแต้มที่แปดครับโอ้ไข่แน่ ว่ามันสิบ่มีแต้มเอ้า น่าสิ ไปลุ้นอีกจักหน่อยครับผมยังเหลืออยู่พอได้ลุ้นอยู่ เผื่อมีหลงเหลือเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับ ไอ้สิบหลังนี่แหละ ผมใส่จุดนี้นะครับ ขึ้นมาได้มายามเลยครับเพราะว่า ใส่ไปใส่มาแล้วมันคล้องเป็นเก่าๆผมก็เลยว่าได้มายามซึ่งมันไกล เดี๋ยว ขออนุญาต เก็บบ่วงกันนะครับ สิมีเตรียมบ่ จืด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  เดี๋ยวน้อยเดียวนี่นี่แหละ เอา สรุปว่า เช้านี้ ได้ตื้มมาอีกสี่นะครับผม ถือกลับ ถือกลับไอ้สี่ตัวครับเอ้ยถือกลับสามตัวครับ เป็นไอ้หนูพุกสองตัว แล้วก็หนูทองขาวตัวหนึ่งนะครับ แต่ที่จริงมันถือหานะครับแต่ว่ามัน มีแนวเอาไปกินตัวหนึ่งเราได้มาแค่สามแล้วก็มาถือบ่วงเมื่อกี้ ถือบ่วงเมื่อกี้หลังหนึ่งนะครับ ได้ตื้มมาอีก เป็น ทั้งเบิดเก่าโตครับผมกับหนูทองขาวตัวหนึ่ง เอาก็ถือว่ามีความหมานอยู่ครับช่วงปลายฤดูกาลแบบนี้ บ่วงนี่บ่ค่อยถือนะครับบ่วงถือไอ้หนูอยู่สามตัวครับ ถืออยู่สามหรือสี่นี่แหละ แล้วก็นอกนั้นก็ถือกลับนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีผลงานมาฝากเพียงเท่านี้แหละเนาะครับพี่น้อง ก็ถือว่าใครเนี่ยอยู่ครับแต่ว่าแห่ง ของตานี่ได้ เออหนูพุกนี่บ่ถือเลยครับ ของตาหนูพุก บ่ถือได้หนูทองขาวตัวหนึ่ง แต่ของไอ้ต่อมก็ได้ หนูพุกตัวเดียวนะครับ บ่ค่อยหมานปานใด มันไหนมีหนูอยู่ครับหม่องเป็นไส้นั่นอยู่น้ำฟังหวยฟังหยังนะครับ แต่ว่าแห่งหนูมันถือยาก ของผมนี่คันบ่มีแผนสำรองบ่เอากลับมาใส่ก็อาจจะ ได้หน่อยเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม คลิปนี้อาจจะเป็นการปิดฤดูกาลเลยเนาะครับ การล่าหนูนอนคืนของเฮา น่าจะพุ่นละช่วง เขาหน้าปังนะครับเขาหน้าปังเพิ่น สิเกี่ยวจังสิมาใหม่ อีกพุ่นละครับพี่น้อง สามสี่เดือนจังมาพบพ้อกันใหม่ครับกับการล่าหนูนอนคืน แต่ว่าแถวบ้านเฮาอาจจะมีพอได้เล่มอยู่ครับเดี๋ยวมีโอกาสผมก็สิไปหาใส่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกคือเก่านั่นล่ะ ครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ